สิกขาบทที่เจ็ด พระพุทธเจ้าประทับณพระเชตวัน อุปถากของพระอุปนันทสักยบุตร สั่งให้ภรรยาให้ส่งด้ายให้ช่างหูกทอจีวร เพื่อตนกลับมาจะได้นำไปถวายพระอุปนันทสักยบุตร ฝ่ายพระอุปนันทสักยบุตรทราบเรื่องเข้า จึงไปบอกช่างหูกให้ทำจีวรตามที่ท่านต้องการ เจ้าภาพต้องเพิ่มค่าด้ายค่าทอขึ้นอีกมาก เมื่อสามีกลับมาทราบข่าวจากภรรยาก็ตำหนิ ความทราบถึงพระพุทธองค์ จึงทรงบัญญัติสิกขาบทที่เจ็ดว่า อหนึ่งพ่อเจ้าเรือนก็ดีแม่เจ้าเรือนก็ดีผู้มิใช่ญาติสั่งช่างหูกให้ทอจีวรเพื่อภิกษุ ถ้าภิกษุนั้นเขาไม่ได้ปวารณาไว้ก่อน เข้าไปหาช่างหูกแล้ว ถึงความกำหนดในจีวร ในสำนักของเขานั้นว่า จีวรผืนนี้ทอเฉพาะรูปขอท่านจงทำให้ยาวให้กว้างให้แน่นให้เป็นของที่ขึงดีให้เป็นของที่พอดีให้เป็นของที่สางดีให้เป็นของที่กรีดดี แม้ไฉน รูปจะให้ของรางวัลเล็กน้อยแก่ท่าน ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วภิกษุนั้นให้ของเล็กน้อยเป็นรางวัลโดยที่สุดแม้สักว่าบิณฑบาตเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี คำเสียสละนั้นว่า อิดังเมพันเตจีวรังปุเบอปวาริโต อัญญาตกัสสะกหปติกัสสะตันตวาเยอุปสังกมิตวาจีวเรวิกัปปังอาปนังนิสสัคคิยัง อิมาหังอายสมะโตนิสสัจจามิ คำให้คืนก็เหมือนสิกขาบทก่อน บทภาชนีเจ้าเรือนมิใช่ญาติภิกษุทราบสงสัยหรือคิดว่าเป็นญาติเขาไม่ได้ปวารณาไว้ก่อนเข้าไปหาช่างหูของเจ้าของเรือนแล้ว ถึงความกำหนดในจีวรเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี เจ้าเรือนเป็นญาติภิกษุคิดว่ามิใช่ญาติหรือสงสัยทำดังกล่าวแล้วต้องทุกกฎ อนาปัตติวารหนึ่งภิกษุขอต่อญาติสองขอต่อคนปวารณา สามขอเพื่อภิกษุอื่นสี่จ่ายมาด้วยทรัพย์ของตน ห้าเจ้าภาพต้องการให้ทอจีวรมีค่ามากแก่ภิกษุ ให้ทอจีวรมีค่าน้อย หกภิกษุวิกลจริตเจ็ดภิกษุอาทิกัมมิกะ อายังวินยกถามยาเรสิตาอายสมันเตหิสัลลเคตับบา